อยากให้เขาเลิกกัน บาปมากไหม คนไม่ทำสมาธิ ความคิดปะปนยุ่งเหยิงในสมอง คล้ายควันหลายสีปะปนกันในห้องว่าง เห็นอยู่หรอกว่ามีทั้งสีดำ สีขาว สีเทา แต่แยกไม่ออกว่า สีไหนเป็นคุณ สีไหนเป็นโทษ รู้แต่ว่าบางทีก็เฉยเฉย บางทีก็รำคาญหมอกควันหลายสีเหล่านั้น โดยเฉพาะยามที่หมอกควันสีดำคละคลุ้ง แน่นหนาเสียจนทึบหัว หรือกระทั่งเหมือนจะบีบคอให้หายใจไม่ออก คนทำสมาธิ หัวโล่ง ตัวโล่ง ความคิดเกิดทีละอย่างในหัว เหมือนควันสีเดียวปรากฏเด่นในห้องว่าง เป็นธรรมดาที่จะรู้สึกดี เมื่อมีแต่ควันขาว หรือหมอกใส ให้ความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งปอด และในทางตรงข้าม ก็เป็นธรรมดาที่อาจตกใจ เมื่อหมอกควันดำปรากฏ และเกิดความอึดอัดชัดเจน หลายคนทำสมาธิได้เจริญสติเป็น และเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งก็ไม่ใช่ภูตผีภายนอก ทว่าเป็นภูตผีภายในนี่เอง จิตที่เป็นสมาธิ คือจิตที่เป็นมหากุศล ดังนั้นจึงมีสัญชาตญาณบอกตัวเอง รู้ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว เมื่อมีสิ่งที่เป็นอกุศล หรือมหาอกุศลผุดแทรกขึ้นมาขัดแย้งกัน อย่างเช่นที่ผ่านมาตลอด บางคนเคยชอบส่องเฟซชาวบ้าน ในนามของแฟนนานุแฟนผู้ชื่นชอบ คอยคลิกไลค์ให้กำลังใจคู่หวาน วันดีคืนดีหลังทำสมาธิ ก็ไปเจอความคิดตรงๆที่ผุดขึ้นมา มือคลิกไลค์ แต่ใจก็อยากรอดูว่าวันไหนเขาจะประกาศเลิกกันกลางเฟซ เมื่อมีความรู้เข้ามาที่จิต เห็นอกุศลธรรมชนิดนั้นชัดเจนหนึ่งเดียว ก็จะพลอยเกิดความรู้ตามมาว่า ความอยากเห็นเขาเลิกกัน จะสะสมเป็นเงาดำชนิดหนึ่ง ค่อยๆพอกตัวขึ้นมาในตน ลึกลงไป ล่างลงไปกว่าระดับจิตสำนึก เสมือนเป็นแรงผลักไสไล่ส่งความเป็นคู่ชีวิต แรงผลักดันชนิดนี้ เมื่อพอกพูนมากพอ ก็จะแผลงฤทธิ์กับตัวเอง บางทีหงุดหงิด เรื่องไม่เป็นเรื่อง ก็หาเรื่องกับคู่ของตน ราวกับมีอีกภาค คอยยุแย่ให้สร้างเหตุเพื่อเลิกกัน กล่าวรวบรัดที่สุด เมื่อมีสมาธิเห็นความคิดอกุศลชัด คุณจะทราบด้วยตนเองว่า อยากให้เขาเลิกกัน ก็คือสะสมเหตุปัจจัยภายใน ให้ตัวเองได้เลิกกับคู่ครอง หรือแฟนตัวเองนั่นแหละ